รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับนี่คือรายการตลาดออนไลน์โลกมือถือนี่ถูกสร้างมาเพื่อพวกเราจริงๆนะครับทำให้ทำการค้ากันง่ายยิ่งขึ้นหลายคนบ่นลูกหลานโอ้ทำไมถึงต้องกดมือถือทั้งวันเลยเอาจริงๆเราต้องไปดูหน้าจอด้วยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เด็กยุคใหม่นะหรือคนที่ใช้คำว่าล้ำสมัยสามารถจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมาทำการค้าเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับตัวเองได้ใน10นาทีจากนี้ไปนะครับเราจะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้แหละครับเอากลยุทธ์เอาเคล็ดลับในการสร้างสรรค์ทำให้การใช้อินเทอร์เน็ตเป็นการทำการค้านี่คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นในโลกยุคใหม่นะครับและผมอยากให้คุณผู้ชมได้รู้มันจริงๆตอนที่8นี้น่าสนใจนะคุณผู้ชมเพราะว่าเอาเข้าจริงๆรีวิวที่เราพูดกันไปในหลายๆตอนที่แล้วนะครับมันก็เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่ผมจะพูดวันนี้ด้วยปัจจุบันการพัฒนา Content หรือเนื้อหาในอินเทอร์เน็ตเป็นหัวใจหลักพอสมควรสำหรับการเรียกวิวเรียกคนเข้ามาดูเพราะถ้าคุณจะไปโพสต์ตรงๆว่าคุณขายสิ่งนั้นสิ่งนี้ มีคำกล่าวนะครับจากอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยแกบอกว่าจะขายของออนไลน์เนี่ยคุณอุ้มไก่โต้งๆไม่ได้คุณต้องเนียนพอคือการที่จะไปขายของแบบยัดเยียดเนี่ยไม่มีใครเขาสนใจครับอาจารย์สัญชัยเตียวประเสริฐกุลซึ่งเป็น เกจิด้านการตลาดนะก็เคยพูดเองตั้งแต่ยุคแรกของโลกออนไลน์บอกว่าผมเรียกนักการตลาดที่เอาสินค้าไปยัดใส่หน้าสถานที่ที่คนก็จะพูดคุยกันดีๆว่าเผือกโอ้โหใช้คำแรงเลยนะจริงๆเขียนสะกดสอเสือด้วยซ้ำ สิ่งนั้นเราต้องพัฒนาครับวันนี้เราจะเรียนรู้การเขียน Content อย่างไรให้โดนใจและขายของได้ด้วยนี่คุณผู้ชมครับ10 ขั้นตอนการเขียน Content นี้นะครับผมรวบรวมความรู้มาจากบทความที่น่าสนใจในอินเทอร์เน็ตผมจะบอกแบบนี้ข้อที่1เขาใช้คำว่าต้องรู้ก่อนว่าผู้อ่านบทความเราเป็นใคร แน่นอนนะครับคุณจะเป็นนักเขียนคุณจะเป็นนักพูดคุณจะเป็นผู้ที่เผยแพร่ข่าวสารเนี่ยคุณต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายคุณมีลักษณะแบบไหนเป็นคนเช่นไรเป็นคนที่มีปูมหลังทางการศึกษาอย่างไรนั่นก็ขึ้นอยู่กับระดับการใช้ภาษาที่เราจะสื่อสารไปหาเขาด้วยฉะนั้นในมุมมองนี้ถ้าคุณรู้ว่าลูกค้าคุณเป็นใครคุณจะสามารถเขียน Content ได้ตรงใจคนมากยิ่งขึ้นนะครับข้อที่2ครับกำหนดหัวข้อบทความให้กระตุกสายตากระชากอารมณ์โอ้โห คำนี้ไม่ต่างอะไรกับการพาดหัวข่าวให้เป็นครับให้เป็นนะครับไม่ได้แปลว่าให้แรงความหมายคือว่าเนื้อหาคุณมันเป็นสาระยาวแต่คนส่วนใหญ่จะคลิกเข้ามามันคลิกจากบรรทัดบรรทัดเดียวครับคือพาดหัวการจะเขียน หัวข้อบทความให้กระตุกสายตากระชากอารมณ์มีพื้นฐานมาจากการดึงเอาความจริงในบทความยาวๆนั้นมาย่อและสรุปให้น่าสนใจมากพอการสรุปไม่ใช่การเฉลยคุณตั้งคำถามก็ได้ครับจะเป็นสิ่งนั้นได้ไหมจะเป็นสิ่งนี้จริงหรือเปล่าทำให้คนคลิกและก็สนใจเข้ามาอันนี้ก็เป็นการตีหัวเข้าบ้านที่ดีในวิธีหนึ่งแต่ข้อที่3ครับสอดคล้องกับข้อที่2เลยบทความเนื้อหาจะต้องเขียนตรงกับหัวข้อที่ตั้งไว้แน่นอนนะครับว่าถ้าคุณพลาดเนื้อหา อย่างหนึ่ง แล้วผู้อ่านมาพบเนื้อหาอีกอย่างหนึ่งอันนี้แปลว่าคุณโกหกแล้วล่ะครับในศัพท์ออนไลน์เขาเรียกว่า clickbait คือการล่อให้คลิกและสุดท้ายเนื้อหาก็บิดเบือน ไม่ได้ตรงกับเนื้อหาที่พาดการพาดเกินจริงหรือการพาดไม่จริงอันนี้ก็คือการโกหกรูปแบบหนึ่งซึ่งจะทำให้สร้างความเสื่อมเสียให้กับธุรกิจของคุณอย่างแน่นอนครับ ในข้อที่4ครับบอกว่าให้ใส่ value หรือคุณค่าในบทความนะครับนี่คำว่า value นี่ถ้าพูดกันแบบไทยๆก็ value ภาษาอังกฤษ value นะครับก็คือคุณสามารถที่จะให้อะไรกับผู้อ่านได้แม้เป็นข้อมูลสินค้าหรือเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมที่คุณนำเสนออยู่แต่เอาเป็นว่าอ่านแล้วต้องได้อะไรไม่งั้นถ้าผู้อ่านรู้สึกเสียเวลาเมื่อไหร่เขาจะไม่กลับมาอ่านของคุณอีกส่วนข้อที่5บอกอย่าทิ้งความบันเทิงหรือเรื่อง entertain ต้องมีสีสัน ทุกๆเรื่องในโลกนี้นะครับเหมือนรายการนี้เหมือนกันถ้าไม่ได้เล่าอย่างสนุกไม่ได้ตัดต่ออย่างมันใครจะดูล่ะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันต้องสะท้อนผ่านวิธีการเขียนด้วยทุกๆ paragraph ทุกๆวรรคต้องเขียนให้มีความรู้สึกสนุกแต่อยู่ในกาลเทศะที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายข้อแรกที่ผมเกริ่นไป ข้อที่6นะครับสรุปประเด็นเป็นข้อข้อโอ้โหยุคนี้ใครๆก็อยากประหยัดเวลาการอ่านไม่ใช่เพราะอ่านน้อยนะครับเพราะมีเรื่องให้อ่านอินเทอร์เน็ตมันเยอะเหลือเกินการเขียนเป็นข้อๆเป็น bullet เป็นจุดๆ mark ลงมาจะทำให้คุณผู้อ่านมีสมาธิการอ่านได้ดีกว่า และข้อที่7ครับใช้ภาษาเดียวกับผู้อ่านไม่ควรเป็นศัพท์เทคนิคมากนัก ศัพท์เทคนิคอาจจะมีได้แต่คุณต้องอธิบายต่อท้ายเสมอเพราะว่าการเขียนศัพท์เทคนิคก็เป็นแหล่งอ้างอิงที่เขาทำให้เขามีความรู้มากยิ่งขึ้นแต่จะต้องใช้ศัพท์ที่สื่อสารกับคนในกลุ่มของเราได้อย่างเข้าใจ และข้อที่8ครับกำหนดเป้าหมายวัดการแชร์คาดคะเนคำคอมเมนต์และจำนวนไลค์อันนี้เป็นรูปแบบของการ ปฏิบัติกับผู้อ่านที่ดีนะครับเนื่องจากสื่อทุกวันนี้เป็นสื่อ2ทางถ้าคุณกำหนดเป้าหมายไว้รู้ว่าคอมเมนต์น่าจะออกมาในทรงไหนไลค์จะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณสามารถจะออกแบบทำให้การนำเสนอ Content ออนไลน์ได้ผลขึ้นและข้อที่9ครับอย่าลืมเรื่อง SEO เพื่อให้ติดอันดับใน Google ทุกวันนี้ใครๆก็ค้น Facebook ยังเคยพูดเองจะเข้า facebook.com ยังพิมพ์บน Google ก่อนฉะนั้นคุณต้องทำให้ข้อมูลใน Content ของคุณมันถูก SEO หรือระบบการ Search Engine ของ Google เนี่ยดึงเอาไปแสดงผลเป็นผลลัพธ์ของการ search ด้วย และข้อ 10 สุดท้ายนะครับ แปลงบทความเป็นยอดขายให้ได้ด้วยวิธีการใส่สถานที่ติดต่อวิธีการซื้อขาย การเขียนบทความเป็นการลงทุนชนิดหนึ่ง ฉะนั้นลงทุนแล้วคุณต้องได้ผลครับ อย่าลืมให้ผู้อ่านสามารถจะกดลิงก์เพื่อนำไปสู่หน้าการซื้อขายสินค้านั้นได้ครับ รายการส่วนใหญ่นะครับจะมีเพจบน Facebook นะครับแต่รายการเราขอพิเศษกว่านิดนึง เราตั้งกลุ่มครับหรือกลุ่มการสนทนาบน Facebook ซึ่งเราเปิดเป็น Public หรือสาธารณะไว้นะครับฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา เรามีเพจหรือกลุ่มที่ชื่อว่า OOCC สำนักงานกศน.นะครับและในทุกๆรายการที่นำเสนอมาเราก็จะดึงเอา Content หรือเนื้อหาที่น่าสนใจด้านการประชาสัมพันธ์สินค้าออนไลน์ของพวกเขาเอามานำเสนอกันด้วย ชมกันเลย
กลุ่มน้ำพริกปลาร้าพื้นบ้านบ้านสูงเนิน สมาชิกในกลุ่มเป็นนักศึกษากศน.อำเภอกระสัง มีความต้องการอาชีพเสริมค่ะ ทางกศน.อำเภอกระสัง จึงส่งเสริมรวมกลุ่มฝึกอาชีพ และนำมาขายในหมู่บ้านชุมชนระดับตำบลอำเภอ พอมีทางกศน.เข้ามาอบรมโครงการค้าออนไลน์ผ่าน OOCC โดยมีการสร้างแฟนเพจร้านค้าออนไลน์ จึงทำให้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ติดต่อมาทางร้านค้าเพจ Facebook ทั่วประเทศและต่างประเทศ และเกิดการจำหน่ายส่งสินค้าอย่างต่อเนื่อง มียอดขายเพิ่มขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นตัวแทนที่ได้นำสินค้าไปขายที่ประเทศกัมพูชา และก็มีลูกค้าขอ ID เพจและมีการสั่งสินค้าอย่างต่อเนื่อง
10 นาทีนี้ผ่านไปไวจริงๆนะครับเนื้อหารายการประจำวันนี้หมดลงแล้วแต่คุณผู้ชมยังใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกับเราได้ตลอดเวลานะครับเรามีกลุ่มบน Facebook OOCC สำนักงานกศน.หน้าตาแบบนี้เลยรวมไปถึงการส่งข้อความแบบเดิมเราจะใช้อีเมลก็ etvthai1@gmail.com แต่ถ้าอยากเขียนเป็นกระดาษส่งถึงเราเราจะสูดกลิ่นกระดาษจากคุณครับนั่นคือศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ผมหนุ่ยพงศ์สุขลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ